คุณกำลังฟังขออนุญาตขายประกัน PODCAST รวมเกร็ดความรู้เรื่องประกัน การเงิน การลงทุน แบบเข้าใจง่าย ฟังกันแบบสบายๆ
ผู้รับประโยชน์หมายความว่าอย่างไร แล้วเราสามารถระบุผู้รับประโยชน์ไว้ได้ทั้งหมดกี่คน วันนี้เรามารู้จักความหมายของผู้รับประโยชน์กันนะคะ ผู้รับประโยชน์หมายถึงเป็นผู้ที่จะได้รับเงินผลประโยชน์กรณีเสียชีวิต โดยบริษัทจะจ่ายให้ตามรายชื่อ และตามสัดส่วนที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ผู้เอาประกันภัยสามารถระบุผู้รับประโยชน์กี่คนก็ได้ โดยสัดส่วนรวมทั้งหมดจะต้องเท่ากับ 100% เมื่อผู้เอาประกันภัยเสียชีวิตลง บริษัทจะจ่ายเงินผลประโยชน์ภายใต้ข้อกำหนดกรมธรรม์ให้แก่ผู้รับประโยชน์ตามที่ระบุไว้ หากไม่ได้ระบุชื่อผู้รับประโยชน์ไว้ในกรมธรรม์บริษัทจะจ่ายเงินผลประโยชน์ให้แก่กองมรดกของผู้เอาประกันภัย ในกรณีที่เราระบุชื่อผู้รับประโยชน์ไว้เพียงแค่คนเดียว และผู้รับประโยชน์คนนั้นเกิดเสียชีวิตลงก่อน เรามีหน้าที่ที่จะต้องแจ้งให้บริษัททราบเป็นลายลักษณ์อักษรถึงการเปลี่ยนแปลงตัวผู้รับประโยชน์ หากเราไม่ได้แจ้งให้บริษัททราบถึงการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ เมื่อเราเสียชีวิตลง บริษัทจะจ่ายเงินผลประโยชน์ให้แก่กองมรดกของเรานั่นเอง ในกรณีต่อมา หากเราระบุชื่อผู้รับประโยชน์ไว้มากกว่า 1 คน และเกิดมีผู้รับประโยชน์คนใดคนหนึ่งเสียชีวิตลงก่อน เราก็มีหน้าที่ที่จะต้องแจ้งให้บริษัททราบเป็นหนังสือ ถึงการเปลี่ยนแปลงตัวผู้รับประโยชน์คนนั้น หรือแจ้งเปลี่ยนสัดส่วนการรับผลประโยชน์ของผู้รับประโยชน์ที่เหลืออยู่ หากเราไม่ได้แจ้ง หรือไม่สามารถแจ้งให้บริษัททราบถึงการเปลี่ยนแปลงตัวผู้รับประโยชน์ดังกล่าวได้ เมื่อเราเสียชีวิตลง บริษัทจะทำการจ่ายผลประโยชน์ของผู้รับประโยชน์รายที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ ให้แก่ผู้รับประโยชน์ที่เหลืออยู่คนละเท่าๆกันนั่นเองค่ะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขออนุญาตขายประกันทุกช่องทางด้วยนะคะ
ขออนุญาตขายประกัน PODCAST